ฮัลโหล สวัสดีครับ เอ้ย
สวัสดีครับ
เอ้ย สวัสดีครับ นี่
ทำไมฟิลเตอร์น่ารักจังเลยครับ
เออ แน่นอน แบบ
อืม
ไปหามา เพราะอยากส่งใจให้คนดู
อืม อ่า ให้แค่คนดูใช่ไหม
ส่ง ส่งบ้างส่ง
ฮะ
ฟิลเตอร์มาส่งบ้างหัวใจ
ไม่มีฟิลเตอร์ว่ะ โทรศัพท์อะไม่ค่อยมี
อืม
เออสวัสดีนะครับทุกคนครับ ประมาณครึ่งชั่วโมงนะ เดี๋ยวเราก็จะได้ดูแล้วนะ EP 6นะครับ
อืม
แล้วจะบอกว่าวันนี้นะครับ
ได้
นอกจาก EP 6แล้วเนี่ย เรายังมีเซอร์ไพรส์ด้วยนะครับ เซอร์ไพรส์เซอร์ไพรส์จะเป็นอะไรนะเซอร์ไพรส์จะเป็นยังไงเนี่ย ติดตามหลังจากที่ซีรีส์จบแล้วนะครับ หมายถึงแบบ on ไปแล้วประมาณเนี้ย
อืมรอติดตาม
กี่ ใช่
รอติดตามนี้นะ
รอติดตามได้ครับ
อืม
มีเซอร์ไพรส์แน่นอนนะครับ
มีเซอร์ไพรส์แน่นอนเอ้ยซีเซอร์ไพรส์แน่นอน
ไม่ใช่เซอร์ไพรส์นะ ไม่ใช่เซอร์ไพรส์
เอ้ยเอา
เซอร์ไพรส์นะ เซอร์ไพรส์ก็ได้นะเซอร์ไพรส์ก็ได้นะ
นี่ <coughs> นี่อยู่ไหนอยู่คอนโดอะ
อยู่คอนโดอยู่คอนโดใช่
เป็นไงครับเบื่อไหมฮะ
เบื่อไหมดูหนังจบไปประมาณสองเรื่องแล้วมั้ง คือวันเนี้ยเมื่อวานใช่ป่ะตอนกลางคืนนั่งปั่นงานมหาลัยใช่ป่ะ แล้วตื่นเช้ามาเราจะตื่นเช้ามาอาจารย์
อืม
cancel class
อ้าว
อืม
ก็
ก็คือ
ทำฟรี
ก็คือทำฟรีไป
แต่ก็ทำไปแล้วใช่ไหม
ทำไปแล้ว ก็ไม่เป็นไรก็ถือว่า
ก็ถือว่าผ่านเออ
แบบ งานมันไม่พอกหางหมูแล้ว
เออนี่จะสอบแล้วเนี่ย เดี๋ยวก็จะสอบแล้ว อาจารย์ก็อาจารย์
ดี
ก็ไม่สงสารนะฮะก็สอบก็ต้องสอบอยู่ดีก็ต้องสอบแหละเออ
อืม
ยังไงก็ต้องสอบ
สอบใช่ไหมจะเป็นออนไลน์ปะ
ตัวแรกออนไลน์ แต่ตัวสุดท้ายไม่รู้
อ่า
ตัวสุดท้ายไม่รู้แต่อาจารย์ก็บอกอาจ จะเพราะมันหายไม่ทันแน่ๆ เพราะกักก็10 วันแล้ว
อืม10 วันเลยเหรอ
เออ
ไม่เดี๋ยวนี้เขากักกันแบบ5 วัน6 วันแบบ ตอนไหนไม่ถึงสองไม่ถึงไม่ขึ้นสองขีดเขาก็ออกกันแล้ว
เอาเหรอโอ้ยมันก็
อืม
นั่นแหละหมอบอก10 วันอ่ะ
จริงเหรอ
เออ ทำผมทรงอาร์เชนอยู่
ทรงผมทรงอาเชียนคือไม่ทำครับ เออ
เออ
ในกล้องกูดูเหลืองนี้นะดูดิ
ผิวดีไง เบต้าแคโรทีน
เออ
เบต้าแค
มันคืออะไร ไหนเล่าซิเบต้าแคโรทีนคืออะไร
อุ้ยอุ้ยเดี๋ยวใจเย็นไม่ไม่อันนี้เรื่องสารอาหารแป๊บนึงนะ ขอ search
อ่า มันอยู่ในไหนบ้างมันอยู่ในไหนบ้าง
ก็รู้ว่ามีอยู่แครอทฟักทอง มะเขือเทศป่ะ
อืม กินมะเขือเทศและกินแดงใช่ไหม
ใช่ ตอนเด็กๆนี่ ตอนเด็กๆกินมะเขือเทศจนแบบ จนแก้มแดงมากอะ เด็กๆนะตอนเด็ก
ตอนนี้ไม่กินเขือเทศมะเขือเทศก็หน้าแดงนะ
ๆหน้าแดงเพราะอะไรรู้
อ่ะ
เก้าอี้แดงเก้าอี้แดงมันสะท้อนแสง
อ๋ออ๋อ อ๋อ อ๋ออ๋อ
เออ
อ๋ออ๋อ
ยิ้มหล่อยิ้มหล่อเลย
อ๋อโอเคโอเคโอเค
เนี่ยนะ ก็มี asparagus มี kale มีบรอกโคลี spinach
อ่า
แคนตาลูป มะม่วงฟักทองนะครับผม เบต้าแคโรทีนสามารถ กินได้แล้วผิวจะ แบบ มีสุขภาพดีเหมือนคุณจุง
อ่าโอเค แต่ถ้ากินเยอะมากไปนะครับก็ผิวก็จะส้มๆเหลืองๆแปลกๆอะ
เคยนะเคยกินแบบ
มันมีอยู่
ทองเยอะจน
มันมีช่วงหนึ่งที่แบบดังดังติดแครอทไม่ใช่ดังติดฟักทอง
อืมมือ
โอ้มือเหลืองเลยอ่ะ
เออใช่
อืม
หนาวนะ ตอน
อืม
ตอนตอนเป็นตอนเป็นตอน ตอนป่วยนี่ก็แบบเออก็หนาวนะหนาวแบบรู้สึก
นี่ก็หนาวนี่ก็หนาวมากเหมือนกันนะ
<laughs> ทำไมแอร์เย็นอ่ะ
เออโอ้ยมึงมีเล่นก่อนอะโอ้ โอ้ มึงแย่งเล่นก่อนเหรอดัง
เอ้ย ใครก็รู้คุณไม่ได้ป่วย
สาธุวันนี้ไป PCR มาละ
เอาเหรอโหยังไงไม่ป่วยหรอก
เออไป เราต้องแบบแน่นอนไง
ผลออกมา negative
แต่วันนี้แบบ แย่ไป3 ครั้งอะ แย่ไปครับแย่ไปประมาณ3 รอบ เช้ากลางวันเย็น
PCR เหรอ
ไม่ รวม PCR ด้วยคือแบบ
แล้วถ้า PCR
ก่อนไป PCR คือ ไม่ก่อนไป PCR หนึ่งรอบเพราะว่าวันนี้ลืมว่าจะไป PCR ไว้ตอนเช้าอ่ะ ก็เลยแบบแทงไปตอนเช้าหนึ่งรอบ แล้วก็แทง PCR หนึ่งรอบแล้วตอนเย็นก็แบบแทงอีกรอบไง
อ๋อ โอ้โหแทบชัวร์ make sure จริง ดีแล้วดี
นี่เลย เฮ้ย
เจอ แป๊บเดียวมัน
เฮ้ย เออ
เอ้ยฟิลเตอร์นี้ขอบ้างขอบ้าง ขอหน่อยสิ
ขอเลย
ฟิลเตอร์
อ๋อโอเค
อยากได้
จะส่งไปให้
yeah
โอ้ อันนี้นี่นี่ ส่งอาหารให้หน่อยครับ ส่งอาหารให้หน่อย
ส่งมา อ๋อนึกว่าจะส่งมา
มึงรู้ว่ากู
นึกว่าจะส่ง
มึงรู้ว่ากูอยู่คอนโดอ่ะคือแบบกูกินแต่อาหารใต้ตึกอ่ะ
นะ
แล้วอาหารใต้ตึกอ่ะ ก็คือแบบไอ้ที่มึงเคยเห็นอะที่เป็นตู้ตู้อ่ะ
เอา vending machine ป่ะ
yes แล้วแบบ
vending อ่ะ
ก็คือกินแต่อาหารสำเร็จรูปอ่ะมาหลายวันละ
เป็นไงเป็นไง อร่อย
มันก็อร่อยแหละแต่แบบมันแบบเขาเรียกว่าอะไรอะมันจะแบบ
มัน
มันจะไม่ มันจะไม่ค่อย healthy สักเท่าไหร่
อ๋อ เออเข้าใจได้
กูดู ingredient อ่ะโอ้โซเดียม1,800 1,800โซเดียม
ก็เออกินไปอันหนึ่งอ่ะวันหนึ่งใช่ป่ะ เออ
อืม
พี่เดี๋ยวก่อนนะคนดูเยอะอยู่นะคนดูรอเปิดทีวีใช่ไหมครับ
เรามีคนดู
รอเปิด
เรามีคนดูใช่ไหมเนี่ยไหน
มี ตอนนี้ช่วย
นิดเดียว นิด นิดเดียวเองนิด
6K
ไหนนี่เมื่อกี้เขาเรียกว่าอะไรอ่ะ
นะครับ
คุยกับหลุยใช่ป่ะบอกว่าให้หลุยมาร้องเพลงหน่อย
โอ้โห
แต่หลุยอ่ะ
เชิญมาร้องเพลง
แต่หลุยอยู่ข้างนอก เดี๋ยววันหนึ่งเดี๋ยวชวนหลุยมาร้องเพลงตรงนี้
เรา อืม
เพลง เพลงของหลุยอ่ะ
เออเออเออเพลงของหลุยมีชื่อว่า
ว่า
อะไรครับเพลงของหลุย
อ้าว ท้องฟ้าและแสงดาว
ใช่ครับ ท้องฟ้าและแสงดาว กับแล้วแต่
เกือบแล้วนะ
คุณจุงอาเชน ได้ยินเพลงทุกอาทิตย์ คอมเมนต์บ้างอ่านคอมเมนต์บ้าง
อ่านคอมเมนต์อ่านคอมเมนต์ ไม่รู้ว่ามันมีคนอื่นในไลฟ์เราวะ
คนอื่นนี่คืออะไรอ่ะ
ที่เรารู้จัก
มีพี่โตอะลองชวนพี่โต
ขึ้นพี่โตขึ้น
มาอันนี้
พี่โตเอาพี่โตขึ้น
เอาพี่โตมาแบบอันนี้หน่อยสักแป๊บ
แป๊บนึงนะ เดี๋ยวทักเดี๋ยวทัก
ไป เดี๋ยวอีกพูดคุยกันอีกแป๊บหนึ่ง แล้วเดี๋ยวดังไปละ เดี๋ยวดังไปอาบน้ำเตรียมเปิดทีวีอะ
อืม
อืม เดี๋ยวเอามาเล่นเล่นแท็กกัน
ได้ครับเดี๋ยวเราต้องไปดูก่อนเดี๋ยวค่อยเล่นแท็กไม่ก็สำหรับคนที่
เล่น
อุ๊ย อุ๊ย
เฮ้ย
เอ้ย
พี่โต
เอ้ยเอ้ย
เฮ้ย
เอ้ยโนเอล
โอ้โห คุณทำอะไรกันครับเนี่ย
สวัสดี สวัสดีครับคุณโนเน
เอ้ยโนเอลครับ
โนเอลโนเอล
ได้ทำอะไรกันครับเนี่ย
โนเอลโนเอล
แอบจุงจิงกันนุงดิงกันเหรอ
เรามา เรา
เอ้ย
เรามา ใครเขาทำกันสาธารณะ
ไอ้นี่อยู่เนี่ยพี่โตทำไมใส่หมวกอะ
ไปข้างนอกมา
อ๋อ
ใช่
<coughs>
คุณดังเป็นไงบ้างครับ
พี่โตพี่โต
ว่าไงว่าไง
พี่โต
ครับ
อีกประมาณ15 นาทีเนี่ยแล้วแต่ดาวจะ on ละ พี่โต
อ่า
ลองฝากสักครั้งหนึ่งยาว
<laughs>
ๆลองฝาก
เลยลองฝากให้ผมดูหน่อย
ไม่
ยังไงทุกคนฝากติดตามแล้วแต่ดาวได้นะครับ
ฝาก
EP นี้รับรองว่า ไง รับรองว่าไง รับรองว่า
เอาเลย
ตื่นเต้นแน่
เอาเลยเอา พูดอะไรได้เลยชิว
คนต้อง พูด มันพูด มันพูดไม่ได้มันพูดไม่ได้
ๆทำไม
ต้องรอแบบ
ทำไมพูดไม่ได้ฮะ
ต้องรอติดตามเองไง
อ๋อไม่แบบน้ำจิ้มไงแบบพูดแบบอารมณ์แบบน้ำจิ้ม
เฮ้ยแค่นี้ก็แล้วเนี่ยแค่คุณมาไลฟ์ก็น้ำจิ้มแล้ว
อ่า
ไอ้นี่ไปปกติ
อ่า
EP ไหนเราไม่เคยไลฟ์ แต่ EP นี้ เราไปถึงห้อง
EP นี้
เราเปลี่ยนโลไปถึงห้อง งง
เรา เรา ห่างกันสักพักนะครับ แต่ห่างห่างแค่ตัวไงดัง
เอ้ยอุ้ย
เอ้ย
เอาอีกแล้ว
ดังดังเอ้ยพี่โตดังไม่ไดีไม่เป็นไรดังไม่ได้ยินดังไม่ได้ยิน
ดังได้ยินไหมนะ
ไม่ได้ยินไม่ได้ยินเมื่อกี้ไม่ได้ยินเลย
อ้าว โอ้โห
ปล่อยไปปล่อยไป
โอเคโอเคปล่อยไป ทุกคนไม่ต้องบอกนะครับ
ทุกคนไม่ต้องบอกนะ
ไม่ต้องบอกนะไม่ต้องบอกดังด้วย
ดูดิ มีใคร
ทำไมคุณจุงคุณหล่อขนาดนั้นเนี่ย ผมงงเลย
เออ
ฮะ
ทำไมคุณจุงหล่อ
หลอก
ผมหน้ามันมาก คือคุณสามารถเอาไข่ดาวมาทอดบนจมูกผมได้เลย
อุ้ย ให้ดังทอดเลย
คุณต้องทอดให้ดูก่อน
เอ๊ะทอด
<laughs>
ทอดสะพานนะ
เอ้ยเราเป็นสะพานให้ได้อยู่
เออเออเออ
ตอนแรก
ขอท่าประกอบด้วยพี่โตขอท่าประกอบเป็นสะพานให้ดูหน่อย
เอ้ยไม่ได้
น
สะพาน
ไม่ไม่เราเคยเห็น
ี่
วะ
ไหมที่ทางตัวทางโตต้องไปอย่างเงี้ยข้างหลังอ่ะ
โอ้โห ให้จะให้โอ้โหทั้งสองคนเหยียบ
โอ้หลังหักเลย
หลังหัก
เออ โอเคครับทุกคน
รีบรีบหัก
โอเคครับ
ครับ
เดี๋ยวพวกผมต้อง รีบไปแล้วนะครับไม่ได้รีบไปหรอกพวกผมก็อยู่นี่แหละ รอซีรีส์ออน
เออ
แต่ว่าเราต้อง เตรียมไปเล่น #StarInMyMindEP6 กัน
อย่า ครับ
ชื่อ เดี๋ยวเราจะมาเช็คชื่อกันในทวิตนะครับ
เอ้ยแค่อีก3
ใช่
นาทีก็เช็คชื่อแล้ว อันไปเช็คชื่อกันใน Twitter นะครับทุกคน
เออ ไปครับทุกคนเจอกันในทวิตเตอร์ของจุงและดังนะฮะ
ของคุณด้วย
ถ้าใครมาสายไง
อะไรนะ
ถ้าคนที่มาสายเช็คชื่อมาสายอะทำไง
อ๋อเรามีเช็คชื่อ2รอบครับ
อืม
อ๋อสองรอบใช่ไหม
มีรอบ รอบแรกคือรอบดูสดนะครับ แล้วก็
อืม
ที่อาจจะไม่ทันคาบนี้วิชานี้วิชาแรกอาจจะยังไม่ผ่านใช่ไหมมาแก้ตัวในวิชา2ได้นะครับ ก็คือคาบ 2ดูย้อนหลัง
อืม อืม
นะ อาจารย์
เออ
คาบขึ้นผอ.ดาวเหนือ
อุ้ย
แต่ทางที่ดีที่สุดเนี่ย เข้าทั้งสองคาบ เข้าทั้งสอง
โอ้โห
อืม
ถ้าเข้าสองคาบนะครับก็จะได้คะแนน
โอ้โห
จิตวิสัยเอ๊ะ
อืม
บวกโบนัส
เต็มเลยว่ะ อู้มีโบนัสด้วย
อืม
มีคะแนนเพิ่มมีคะแนนเพิ่มเติมนะครับ ใช่
อืม โอ้ถ้าจบ EP 8นี่ไม่ได้โบนัสแบบ สุดยอดเลยเนี่ยโบนัสเต็มเลย ถ้าคนมาครบอ่ะ
โห สุดยอด
ก็ถ้าดูถ้า ก็จะ graduate อย่างสวยงาม
เอ
อะแบบ
อย่า
GP
ครับสุดท้ายนี้แฮชแท็กด้วยนะครับผมแฮชแท็กอะไรครับ
4.0 StarInMyMindEP6 นะครับผม
ใช่แล้วครับ
นะ <laughs> ติ้งเหมือนขึ้นมา
ไป ไป กบนะครับ
ติ้ง
งั้นเราไป
โอเค
ทุกคน เจอกันครับ
ไปแล้ว
เดินครับ
บุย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 สวัสดีครับ
บ๊ายบาย
บุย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 
เจอกันในทวิตนะครับเดี๋ยวจะไปอ่าน
เจอกัน ครับบ๊ายบายครับ จุ๊บจุ๊บบ๊ายบาย
บ๊ายบาย จุ๊บ
จุ๊บ
โอเคนะครับผม เดี๋ยวดังไปเตรียมดูแล้วนะครับเช็คชื่อด้วยนะครับ ขอบคุณครับ